90/67 ศาลระยอง ศาลจังหวัดระยองนะวันที่ 13 พฤษภาคม 67 นะ พันตำรวจตรีธนาคม จันชาวนาสารวัตรสอบสวนกองกำกับการ 2 ถึงผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2 ด้วยนายธนศักดิ์คำสุขเรานะ ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดร่วมกันลักทรัพย์ ด้วยฟังก่อน โดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่2คนขึ้นไปโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมด หรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนและ เปิดหรือยินยอมให้บุคคลใช้บัญชี
90/2567 ลงวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 ผู้ร้องพันตำรวจตรีธนาคมจันทร์ชาวนาสารวัตรสอบสวนกองกำกับการ2นะหมายถึงผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี2นะด้วยนายธนศักดิ์คำสุขใช่พี่ไหม โอเค ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์โดยร่วมกันทำความผิดตั้งแต่2คนขึ้นไป โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน และเปิดหรือยินยอมให้บุคคลใช้บัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ของตนโดยมิได้มีเจตนาใช้เพื่อตน หรือเพื่อกิจการที่ตนเกี่ยวข้องหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้โดยประการที่รู้หรือควรจะรู้ว่าจะนำไปใช้ในการกระทำความผิด
ไปแล้วครับ
ครับ ไปแจ้คอนเทนต์
ปลา ดื้อไหม